วันนี้มาในมาดงานรายวันนะครับ วันละสี่พันห้านะครับ เอาครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ นี่พาเบิ่งรถแมคโครกับรถไถนะครับ งานหนาฝนนะครับ ห่างหายไปโดนนะครับบ่มีงานเฮ็ดนะครับ หลังจากเฮ็ดแอร์มาแล้วก็งานก็ห่างหายไปเลยนะครับ เงินก็หาย งานก็บ่มีเงินก็หายนะครับ ใส่เงินไปแล้ว ใส่เงินมา เฮ็ดความสะดวกสบายเจ้าของนะครับ มื้อนี้เขางานครับไปทีมงานชีวิตนะครับ เสียอาร์ตจัดให้นะครับกับจันแหมบ รถไถก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ หางานนะครับ ตามเนื้อผ้า งานรายวันนะครับมื้อนี้ รายวันน้ำมันเจ้าของ วันละสี่พันห้านะครับรถไถ อุปกรณ์ก็ตามเห็นแหละครับมีแต่ตัวรถ ใบเมียด จันแมบก็เย็นสบายนะครับ ไปเรื่อยๆ รถนี่ก็หลังจากติดแอร์มาแล้วก็ มีความรู้สึกว่ากินน้ำมันนะครับ กินน้ำมันขึ้นก็แบบเห็นเห็นเลยเลยนะครับ อาจจะเป็นน้ำพ่วง คอมแอร์ใหญ่น้ำนะครับ คอมแอร์ ซี พี ยู มัน ใหญ่นะครับ โอ้ มี ต่อมีแตนกับสบายแน่นะครับจันแมบ อย่างไรขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับหลังจากนี้หายไปโดนนะครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามผลงานจอนเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ ติดแอร์ก็บ่ติดนี่มีผลหลายนะครับ มีผลกับกำลังเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ ต้องไปเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องยนต์ห้าสิบห้าสิบนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ขนาด รถผมนี่ เครื่องใหญ่ไปนะครับ สี่พันห้าร้อยซีซีนะครับ ยังมีอาการนะครับ ก็รู้สึกว่าสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ รอบอาจสิบ่โหลดนะครับแต่ว่าการอัตราอัตราการจ่ายน้ำมันนี่ ของปั๊มนี่ มีผลนะครับ เอาครับเดี๋ยวบอกจนแมบมุดไปเรื่อยๆ จันแมบจัดให้นะครับมื้อนี้ พามาชมกำลังพละกำลังของยักษ์เขียวจอนเดียนะครับ เสียงอาจสิบ่ซีดซาดนะครับแต่ว่ากำลังซีดซาดแน่นอนนะครับ ยักษ์เขียวจอนเดียนะครับ มั่งป้ามื้อนี้ หลังจากเช็ดตู้แอร์มาแล้วก็งานก็ห่างหายนะครับเขาฤดูฝน มื้อนี้ จันแม่เพิ่นได้งานมั่งป่ามานะครับ เฮ็ดครูก็แม่โคทีมงานตีวิทย์นะครับ พามาเบิ่งมาชม การทำงานของเครื่องยนต์ สี่พันห้าร้อยซีซีนะครับ ของจอนเดียนะครับสี่สูบ ประสิทธิภาพการทำงานเป็นจังไดนะครับ งานป่านี่บ่ได้เป็นสองรองไผแล้วครับ มันนี้มาโตเป่านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เขามาติดตามผลงานจอนเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ ตู้แอร์กับบายชัยยานะครับไทยแลนด์ตู้แอร์รถไถซิ่งนะครับ ตู้แอร์บนรถไถซิ่งนะครับ โดยช่างชัยยานะครับตู้แอร์ ชัยยาไทยแลนด์ตู้แอร์อุบลรถไถซิ่งนะครับ ถือว่า ออกแบบดีไซน์มาได้ดีครับสถาปนิกนะครับ คิดได้เฮ็ดเลยเลยนะครับนี่บ่มีการเขียนแบบ คิดได้ว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้เนาะตู้แอร์เนาะ ลักษณะตู้แอร์จะออกมาแบบนี้แบบนี้นะครับ คิดแล้วก็ทำเลยนะครับไม่ได้เขียนแบบนะครับ วันนี้มาในมาดงานรายวันนะครับ วันละสี่พันห้านะครับ น้ำมันจะพ้องเองนะครับ การดุดปลาดันปลาเนี่ยก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆค่อยเก็บไปเรื่อยๆ แบบ ระแวดระวังนะครับกับเรื่องยางนะครับ ยิ่งเป็นงานรายวันนี่แฮงต้องระวังให้ดีกว่าเก่านะครับรอบคอบ เพื่อความปลอดภัยของรถเขาเองนะครับ อาจารย์แมบก็ถือว่าเป็น อาจารย์ขับรถไถผู้หนึ่งนะครับผ่านมาแล้วหลายป่าแล้วนะครับ ทำงานการโดยเชี่ยวชาญนะครับ เอาคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับจังนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามผลงานจอนเดียร์ห้าศูนย์เจ็ดหกอีนะครับ คลิปนี้ก็ต้องก้าวข้ามมาว่านะครับเอาครับสวัสดีครับ